วันนี้วันเกิดเอนจินนะครับ มา เป่าเค้กกันดีกว่า อ้าว Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Birthday, Happy birthday.
Birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
เย้
เฮ้เป่าเทียนก่อนเร็วเป่าเทียนก่อนเอา
ไปเอนจินเป็นเด็กดีนะ
เอ อธิษฐานก่อนลูกก่อนอธิษฐานก่อนเอาอธิษฐานก่อนเอาจะมัดนับ
ขอให้ป๊าป๊ามาม่ามีตังค์ซื้อของเล่นให้เอนจินเยอะๆใช่ไหม
อ่ะเป่าหนึ่งสองสาม
อ่ะเป่าเค้กเร็ว
Happy birthday to you
เป่าเร็วเป่าไงเป่าเร็ว
หนึ่ง อุ้ย
อุ้ยเก่งจังเลยเป่าอีกเป่าอีกหนึ่งสองสาม
เป่าอีกเป่าอีกเร็ว อุ้ยเป่าอีกเป่าอีกเร็วเป่าอีกเร็ว
เป่าอีกเป่าอีก ยังไม่หมดเลย
อู้เป่าอีกเป่าอีก
เป่าอีกเป่าอีก
เป่าอีก
เป่าอีก
อีกลูก โอเค
เย้ เก่งมากเลย
เก่งจังเลยอ่ะ เอ็นจิ้นเป่าเป็นด้วย
ป๊าป๊าหอมแก้มลูกเร็วป๊าป๊าหอมแก้มลูกเร็ว เก่งมากเย่เย่ก่อนเย่
เป่าเป็น เย้ เย้ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วยเย้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย
จุบด้วยจุบด้วย
้